ฟิล โจนส์เตรียมอำลาปีศาจแดง ฟิล โจนส์เซ็นเตอร์แบ็คของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เตรียมอำลาสโมสร โดยรายงานระบุว่า ฟิล โจนส์เซ็นเตอร์แบ็ครายนี้ไม่ได้ลงเล่นให้แมนยูมาเกือบ สิบสอง เดือน และได้ลงสนามเพียง ห้า นัดในช่วง สาม ปีหลังเนื่องจากอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม แข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ อาจมีปัญหาในการหาสโมสรใหม่ และเขาอาจจะต้องตัดใจว่าจะลาออก หรือพยายามหาสโมสรใหม่ในอาชีพค้าแข้งของเขา และรายงานยังระบุด้วยว่า โจนอาจจะได้รับสัญญาแบบจ่ายเท่าที่คุณเล่นเท่านั้น เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ทำให้ตัวเขาต้องพักยาว